ทางกันเลยพี่น้อง นี่แหละบ่าวปีเตอร์จะขึ้นไปนะครับเนาะ ว้า นี่พี่น้องครับผม รถไฟสีชมพูเด้อครับผม สำบายดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม และสวัสดี FC บ่าวปีเตอร์ทุกๆท่านนะครับผม กะมื้อนี้บ่าวปีเตอร์ก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องอยู่ที่รามอินทรานะครับผมนะ อยู่วัดพระธาตุศรีนะครับผม บ่าวปีเตอร์ก็มาถึงเนาะ มึงมาฮอดมาถึงตอนนี้นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เส้นทางรถไฟ BTS นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห พี่น้อง บ่าวปีเตอร์ก็มาครั้งแรกนะครับเนาะ ป๊าด บรรยากาศนี่แม่พี่น้องครับผม โอ้ สวยงามมากๆเลย นี่แหละของเมืองไทยพี่น้องครับผม ป๊าด ปีเตอร์ก็มาฮอดเมื่อกี้นี้เนาะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นอยู่ที่รามอินทราครับผม อยู่ครับผมนะ ว้าว นะครับเนาะ นี่นะครับนะ โอ้โห พี่น้องครับผม
สบายดี สวัสดีเด้อ สู่ผู้สู่คน
จะเป็นรถไฟพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห พี่น้อง บรรยากาศของเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ความสวยความงามมากๆเลยนะ ว้าว นี่ครับผม ตอนนี้รถไฟกำลังจะมานะครับนะ โอ้ย เสียงลมดังเลยเด้อครับผม ว้าว อันนั้นจะเป็นวัดนะครับผม วัดพระศรีมหาธาตุนะครับผม อันนี้จะเป็นเส้นทางรถไฟสีชมพูนะครับนะ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะลองนั่งเบิ่งเนาะ ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ สะพาน โอ้ พี่น้องครับ พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ บ่าวปีเตอร์ก็รอเนาะบ่เห็นมาจักเทื่อมาแล้วมาแล้วครับผม นี่มาแล้วนี่พี่น้อง รถไฟสีชมพูมาแล้วครับผมเบิ่งพี่น้องครับผมไปพี่น้องบ่าวปีเตอร์ก็มาเห็นครั้งแรกเนาะมันขึ้นได้จั่งใดเนาะครับเนาะไอ้แบบรางไอ้ตรงกลางเนี่ยนะพี่น้องครับผม นี่ไปได้จั่งใดครับผมโอ้โฮนี่มาสวนทางกันเลยพี่น้องนี่แหละบ่าวปีเตอร์จะขึ้นไปนะครับเนาะป๊าดนี่พี่น้องครับผม รถไฟสีชมพูเด้อครับผมอ๋อโอ้โฮนี่กำลังขึ้นโน่นพี่น้องเอ๋ย <laughs> บ่าวปีเตอร์ให้เห็นครั้งแรกเนาะก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมนะอ๋อยิ่งใหญ่อลังการเลยเนาะโอ้โฮนี่แหละคือประเทศไทยเนาะความที่เจริญแล้วก็ยังพัฒนาแล้วก็มีรถไฟหลายขบวนนะครับผมไม่ว่า BTS ไม่ว่าสีชมพูเนาะใต้ดินเนาะครับเนาะ MRT เนาะก็มีหลายนะครับผมก็อยากให้นี่ก็ยนต์เด้อพี่น้อง นี่เครื่องบินพี่น้องครับผมขึ้นมาโอ้เดินผ่านเลยนะวิ่งผ่านนี่แหมพี่น้องใหญ่คักๆเลยพี่น้องนี่แหละพี่น้องบ่าวลาวบ่เคยมาเมืองกรุงนะครับเนาะก็ตื่นเต้นแหน่เนาะครับเพราะว่าเห็นเครื่องบินเห็นหยังกันนะครับผมโอ้โฮนี่พี่น้องโอ้รอบๆเลยตอนนี้ก็อยู่สถานีรถไฟเด้อครับผมรถไฟไปแล้วนะครับเนาะนี่ตอนนี้นะพี่น้องนะโอ้รถไฟเนาะคนต่อแถวกำลังจะขึ้นไปนะครับผมนี่อยากให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะอันนี้จะเป็นอะไรบันไดเลื่อนนะครับนะทางขึ้นทางลงเด้อพี่น้องครับผมอันนี้ก็อยู่บนสถานีเนาะครับเนาะสวยมากๆเลยนะนี่ก็จะเป็นวัดเด้อพี่น้องลมแรงแหน่เด้อจักหน่อยเนาะครับเนาะนี่จะเป็นวัดเลยเด้อครับผมโอ้บรรยากาศฝั่งนี้แหมพี่น้องเอ๋ยโอ้ติโต้สวยมากๆเลยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสกายวอล์กเด้อพี่น้องครับผม ป๊าด เชื่อมโยงนี่ครับผม นี่ นี่ก็มาเบิ่งรถไฟเนาะ กำลังวิ่งไปแล้วนะครับเนาะ พู้นยาวมากๆ เลยพี่น้อง แล้วก็มีทางขึ้นนะครับเนาะ บรรยากาศงามเนาะ สถานีรถไฟนี่ ทางพี้ก็รอรถอยู่พี่น้อง อ๋อ หลายขนาดเลย แถวเบียนมา มีแต่รถไฟพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟคือกันเนาะ นี่รางรถไฟคือกันเด้อ นี่ บ่าวปีเตอร์ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ นี่พี่น้อง โครงสร้างก็งามมากๆ เนาะ คนก็กำลังลงมานะครับผมนะ นี่ก็เครื่องบินเนาะ โอ้ พี่น้อง แอร์เอเชียหรือเปล่านะ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์บ่าวลาวด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ